พี่อยู่ฝั่งนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันขึ้นกัน มา บอกรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนน
ไหลโคนก็ไปฝัน ที่จะว่ายน้ำไปบอกหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
คนว่ายน้ำขับคลอง คลอง คลองคลองที่ว่ากัน รักมันบังตาที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวัง บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ว่าน้องไม่ตายมาหาพี่สักที มาสิข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนไก่โผล่ก็ไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปรอหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจอ้าว โอ้โห คนว่ายน้ำขับคลอง ขับคลองที่ว่าห่างไกล รักมันปักเราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้หวั่นใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ว่าน้องไม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มาสิข้ามคลองรักกันรักกัน พร้อมกันพร้อมกัน นี่พวกเธอตีตั๋วด้านหน้าเวทีนี่ ซื้อบัตรมาเท่าไหร่จ๊ะ
ป๊า
2,800 คุ้มหรือยังครับคุ้มหรือยัง
นี่ยังไม่คุ้มอีกเหรอ
ทำยังไงถึงจะคุ้มอะฮะ ยังไม่หยุด
เปิดทำไม
เปิดอีกแล้วครับผม
ถ้ามาอีกนี่มันติดมือกลับบ้านเลยนะ นะครับผม
ตอนนี้นะครับก็ เวลาที่ทุกคนรอคอย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ๆกำลัง
ก็ ถึงแล้วนะครับก็รอกันสักครู่หนึ่งนะ
set up กันอยู่นะครับไงฝากอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะอาจจะฝากหลายรอบนะแต่อยากให้ทุกคนจำไว้ก่อน